เยอะมาก ไม่รู้ว่าตัวเองผ่านโมเมนต์ตรงนั้นมาได้ยังไง แต่ก็มีน้องๆหลายคนที่น่ารักกับพี่ฟ้า คนน่ารักน่ารักมันก็มี คนที่อยู่ข้างๆเรามันก็มี แต่ถ้าพูดถึงโมเมนต์ณวันนั้นน่ะ มีไม่กี่คนหรอก ใช่ พี่ฝ้ายอีกคนนึง เชื่อไหมทุกคน มันมีดราม่าหลายอันแหละ เชื่อว่าทุกคนก็รู้ พี่ฝ้ายเป็นคนที่ไม่เคย ปล่อยมือพี่ฟ้าเลยอะไม่ว่าจะเจอดราม่าจากคนข้างในยังไงอะพี่ฝ้ายเป็นคนที่น่ารักเสมอ มีผลออกมาแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ถูกใจใครหลายๆคนอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ ออกสีหน้ากัน เยอะแยะ แต่พี่ฝ้ายคือคนที่ ฟ้าไปดูเขาเรียกอะไรอะคลิปที่เขาถ่ายไว้ ตอนที่ประกาศผลน่ะ ชาลอตร้องไห้ รู้แล้ว แต่ให้พี่ฟ้าได้ชื่นชมคนอื่นบ้าง ให้ได้พูดถึงน้องๆคนอื่นบ้าง คนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอะ แต่บางคนทุกคนไม่ได้รู้ไง ให้ได้พูดถึงน้องๆคนอื่นบ้าง เข้าใจไหม ชุดน้ำตาลก็เทศได้นะ ทุกวันนี้พี่ฝ้ายก็ยังเป็นบุคคลถึงแม้จะไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันพี่ฟ้าก็ไม่มีเวลาเนาะ เขาเปิดร้านทำผม คิดอยู่ว่าถ้ามีเวลาอยากจะไป ทำผมกับพี่ฝ้ายสักหน่อย ดูชุด ก็วันนี้อยากเป็นสาวเกาหลี จบ กลับกล้องยังไงวะ ช่างมันเถอะไม่กลับละ คีย์การ์ดต้องถอดไหม ไม่ต้องเอาอันใหม่ ระหว่างชาลอตกับพี่ฟ้าเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่า moment ไหนที่เราอยู่ด้วย อยู่แล้ว ไหนที่เราอยู่ด้วยกันบ้าง ได้ยินไหมเนี่ย ทุกคนจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะมี ให้ทุกคนได้เห็นตลอด แต่น้องๆบางคนที่อยู่หลังกล้องอะ พี่ฟ้าก็อยากจะพูดให้ทุกคนได้รู้มุมน่ารักน่ารักของเขาบ้าง